ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของหนุ่ม ศรราม EP2 พ.ศ. 2552 แม่หญิง รับบทพราหมณ์ เทพราช หรือคุณแขก 12 วีรชนคนกล้าแห่งสยาม ตอน พระเจ้าพรหมมหาราช รับบทพระเจ้าพรหมมหาราช ละครเทิดพระเกียรติ ปิดทองหลังพระ ตอน ความฝันอันสูงสุด รับบทผู้หมวดตี้ และร้อยตำรวจตรีกิตติกุลบุญลือ ละครเทิดพระเกียรติ พ.ศ. 2553 ศิราพัฒน์ ดวงใจนักรบ รับบทเจ้าชายพัฒน์และพชระ พ.ศ. 2554 เงาพราย รับบทสักยะ หรือตั้น สามสาวเจ้าเสน่ห์ รับบทกัน หนุ่มเจ้าเสน่ห์ พ.ศ. 2555 กาฝาก ภาพยนตร์ มือปราบพ่อลูกอ่อน รับบทกฤษและกรด พ.ศ. 2556 มายาตะวัน รับบทเชนครอส ปีกมาร รับบทภูฉาย พ.ศ. 2557 ลูกทาส รับบทพระนิติธรรมลือชา และเจ้าพระยานิติธรรมธาดา ลิเกลิเก รับบทพงษ์เทพและหลง พ.ศ. 2558 บัลลังก์เมฆ รับบทพลเรือโทวาสุเทพ นทีพิทักษ์ ปริศนา รับบทหม่อมเจ้าพจน์ปรีชาและท่านชายพจน์ เจ้าสาวของอานนท์ รับบทหม่อมเจ้าพจน์ปรีชาและท่านชายพจน์ รัตนาวดี รับบทหม่อมเจ้าพจน์ปรีชาและท่านชายพจน์ พ.ศ. 2559 รักลวง รับบทบดินทร์ ปาฏิหาริย์เดอะซีรีส์ รับบทเทวดา สลักจิต รับบทหม่อมราชวงศ์ภูสิทธิ์ กฤษดารักษ์ หรืออาเดียว พ.ศ. 2560 ขวัญใจไทยแลนด์ รับบทก้องกำพล น้ำซ้อทราย รับบทภีม ประการพันธ์ ศรีอโยธยา รับบทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พ.ศ. 2561 รักปลอมๆ รับบทโย พ.ศ. 2562 สามีสีทอง รับบทเจียด พ.ศ. 2563 พรายสังคีต รับบทครูเทิด เพิงภริยา รับบทอิสเรศ บังเกิดเกล้า รับบทชัชรินทร์ พ่อเป็นแล้วไม่หาย รับบทตินละครพิเศษวันพ่อ พ.ศ. 2566 รักแรกครั้งสุดท้าย รับบทพิสาร พนมนาคา รับบท ดร.ปรีดา พ.ศ. 2567 วิญญาณแพทย์สยา รับบทเจ้าหลวงกำจายแสง และท้าวกำจายแสงในอดีตชาติ